คลิปนี้จะมาบอกนะคะว่าแม่ไม่ผิดไม่ใช่หรอก จะมาชูแม่ จะมาอวยแม่ดูดูนางสิคะ จากเป็นเด็กอีโมหน่อย ใช่ไหมหัวรุนแรงนะคะ ไปเข้าม็อบนะคะ ต่อต้านพี่โทนี่นะคะ สุดท้ายกลายเป็นอเวนเจอร์นะคะ สุดท้ายเกือบจะจัดการพี่มันม่วงนะคะ แล้วสุดท้ายตามคำทำนายนะคะ ถ้าเธอไม่ได้ขึ้นครองเธอจะทำลายทุกจักรวาลแล้วแม่ก็ปากกาลีมาเลยนะคะ จากฮีโร่ช่วยโลกกลายเป็นตัวร้ายซะงั้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคนดูอาจจะมี moment แบบ what's going on เกิดอะไรขึ้น บางคนคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้ดูอันนี้หรือเปล่า วันด้าวิชั่นใช่ไหมไม่ได้ติดตามเรื่องราวมา แต่นี้พี่ออมบอกไว้เลยว่าต่อให้เราดูหรือไม่ดูนะคะ ความงงงอื่นๆอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหนังเรื่องนี้เองเนี่ยมันมีช่องว่างพอสมควร ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นใน วันด้าวิชั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้นะคะ ใน วันด้าวิชั่นเนี่ยเราจะได้เห็นว่านางอันตรายแค่ไหน นางได้พลังของของ Scarlet Witch มานะคะ นางสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ Sentient Being มีลูกมีเต้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่โดน corrupt จาก Darkhold นะคะ ตรงนิ้วแกจะมีความดำขึ้น คือ Darkhold เนี่ยมันทำให้ corrupt ซึ่งอันนี้นะพี่ออมคิดว่าถ้าดูถ้าดูในวานด้าก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นมากนะ ไม่ได้เน้นเรื่องแบบ Darkhold ครอบงำมาก คือเราจะเห็นบ้างแหละในบาง moment ที่มีการต่อสู้กับพวกอากาธาใช่ไหมมีการดูดพลังไปดูดพลังมา ซึ่งอันนี้ในในหมอแปลกเองก็จะเห็นด้วยว่ากัปตันมาเวลก็โดนดูดพลังไปใช่ไหมคะ ถึงโดนรูปปั้นทับ พี่ออมคิดว่าในหนังเองเนี่ยเขาไม่ได้ปูให้เห็นความ corrupt ในรีวิวที่พี่ออมบอกพี่ออมคิดว่ามันหายไปประมาณครึ่ง chapter คือเราน่าจะได้เห็นว่านางได้ศึกษาศึกษา Darkhold แล้วมันเริ่ม corrupt นางขึ้นเรื่อยๆ มันน่าจะมี Impact กว่า แต่คือตอนต้นเรื่องเองเนี่ยเขาอยากจะให้เห็นว่าหมอแปลกไปหาแบบว่าเอ้ยวันด้าช่วยหน่อยสิ คือจะมีการ trick คนดูอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ปูทางมากนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะรู้สึกว่า เส้นทางพัฒนาของตัวละครวานด้ามันคือแบบอะไรกันเนี่ยมันรวดเร็วมากอ่าถ้าฮอกอายมากล่อมจะหยุดได้ไหมครับพี่อ้อมว่าฮอกอายมาก็หยุดไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ย ถูก corrupt แล้วนะคะ absolute power corrupt absolutely นะคะจริงๆไม่ใช่แค่นางด้วยที่ถูกที่ถูกแบบ ถูกครอบงำนะคะหมอแปลกเองเนี่ยก็จะเห็นใช่ไหมว่าเขาก็จะเล่าเรื่องอยู่ ว่าทุกคนเนี่ยจะกลัวหมอแปลกมากเพราะหมอแปลกเนี่ยได้ครอบครอง Darkhold แล้วก็เกิดหน้ามืดตามัวหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะถึงทำให้พี่มดง่ามค่ะ Black Bolt ของเราถึงต้องจัดการกับหมอแปลกไปนะคะคือหมอแปลกเองเนี่ยก็ถูกครอบครอบงำเช่นกันนะคะ อ๋อแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่คนคิดว่าแบบ วานด้าเนี่ยไม่มีเหตุผลเลยนะคะหนึ่งโดน corrupt แล้วใช่ไหมอันเนี้ยนะ คือความเป็นแม่ลูกเนี่ยมันอยู่มันฝังอยู่ในสปีชีส์ของเรานะคะเวลาคนก็พูดถึงแบบแม่ห่วงลูกจะพูดถึง mama bear เป็นเป็นศัพท์ที่ใช้พูดถึงแม่ห่วงลูกคือมันเป็นอยู่ในสายเลือดเพราะถ้านึกถึงว่าเพื่อลูกแล้วเนี่ย แม่ทำได้หมดนะคะแล้วยิ่งแม่ถ้าแม่ corrupt ไปเรียบร้อยแล้วโดนครอบงำแบบเสร็จสิ้น หน้ามืดตามัวแล้วค่ะแล้วนางก็รักลูกมากพี่ออมชอบที่ว่าสิ่งที่ทำให้นางหยุดได้เนี่ยก็คือความรักที่นางมีต่อลูกนะคะเห็นว่าลูกเนี่ยได้กลัวนางมันดู make sense สำหรับตัววานด้าเองนะคะ ทำไมนางไม่หาแฟนใหม่นางไม่ได้โฟกัสเรื่องแฟนเลยค่ะ <laughs> นางโฟกัสแค่เรื่องลูกนะคะแต่จริงๆอ่ะพี่ออมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใน universe อื่นนะคะเขาไอ้นี่ได้ยังไงหมายถึงว่ามีลูกแบบเป็นการสร้างแบบเดียวกันหรือเปล่าแต่แบบคือในหนังมันไม่มีใครพูดว่าวานด้าในเวอร์ชันนั้นเนี่ยเป็น Scarlet Witch ไงพี่ออมก็เลย ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โอ๊ต เค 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 วันด้าไปตามหาลูกเพราะตอนวันด้าวิชั่นมีเสียงลูกนะคะหรือนางอยากได้ลูกมาเลี้ยงจริงๆเหรอครับพี่ออมเดาใจนางไม่ออกเลยเพราะนางได้ยินเสียงลูกด้วยนะคะทำให้นางรู้ว่าถ้าพี่ออมเดานะรู้ว่ามี multiverse เกิดขึ้นแล้วก็รู้ด้วยว่าตัวของน้องชแวบเองเนี่ยมีความสามารถนั้นๆนะคะคือพี่ออมคิดว่าหมออ่ะจริงๆก็ถูกอะแหละอย่างหมอเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าถึงจนมุมจริงๆแล้วอ่ะเขาก็พร้อมที่จะเสียสละน้องชแวบไปเหมือนกันเพราะว่าอันตรายมากถ้าใครจะได้ ครอบครองหรือว่าใช้พลังอันนี้นะคะอันนี้ก็คือยังใจดีอยู่แต่ถ้ามาถึงจุดจริงๆแล้วอ่ะคนอื่นไม่ sacrifice เธอต้องฆ่าเธอหรือเธอก็ต้อง sacrifice ตัวเองนึกออกใช่ไหม วันด้าบอกว่าดิฉันตัดสมการให้ค่ะแม่แม่จะรวบเองเพราะเพราะหนัง turn dark ไปแล้วนะคะ เริ่มที่ลูกจบที่ลูกนะคุณภัทร yes แต่คือนางผิดแหละ ไม่ได้บอกว่านางถูก แต่ว่าแค่บอกว่าเส้นทางมันมาได้ยังไงนะคะ เพราะว่าในหนังเองเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่งต่อตัวละครไปมันแบบโอ้โหเร่งๆลัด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 ตัดเปลี่ยนไปเล่าอันนู้นอันนี้ใช่ไหมพี่ออมก็เลยมาช่วย ช่วยอวย ช่วยชูแม่ด้านะคะ แล้วแบบเข้าใจนะว่าแม่ด้าเนี่ยร้ายมาก แต่ดูคุณแม่สิคะ ดูความแซ่บฉากที่ขนลุกซู่ เห็นนักรบคามาตาชไหม เขาตาชกันอยู่ข้างล่างนะคะ คุณแม่ไปกระซิบนักบวชค่ะ ไปเที่ยวสันเขื่อนไม่ใช่ วิ่งหนีซะนะคะหนีไปนะคะรัน แม่เล่นได้ม่วนมาก แซ่บสุดๆนะคะ แล้วพลังพวกนี้นะ พลังการกระซิบเนี่ย เราเคยเห็นมาแล้ว โทนี่ยังไม่รอดเลยนะคะ ยังดีนะยังมีความเป็นเวทมนต์บ้าง เพราะปกติเนี่ย เวทมนต์ของ เอ็ม ซี ยู นี่จะเน้นยังเน้นความเทคใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยมีความเป็นเวทมนต์นะคะ เดี๋ยวนี้แม่ไม่ต้องแอนแล้ว แม่เขาพัฒนาแล้วค่ะ she's in control ค่ะ เธอไม่ต้องแอนค่ะ ตอนนี้เธอมาเป่าหู เธอมาเป่าหูแทนนะคะ คือแซบตั้งแต่ว่าไหนปากแล้วอะแล้วแบบอันนี้นะ ไฟกี้กะจะไม่อวยจักรวาลอื่นเลยนะคะ ถ้าจักรวาลตัวเองจะมีได้โชว์ซีนบ้าง แต่ถ้าจักรวาลอื่นเนี่ย จักรวาล Fox หรือว่าจักรวาลตัวเองที่คนอื่นแย่งไปใช่ไหมอย่าง Black Bolt นี่คือคนอื่นแย่งไปใช่ไหม Black Bolt ก็โดนคนแรกเลยค่ะ แม้อุตส่าห์บิวใช่ไหม แค่เปล่งเสียงเล็กน้อยเอ่ยปากนิดนึงเนี่ย คุณตายได้เลยนะ เป็นไงล่ะ ไหนปาก ยุบนะคะ แต่ละคนนะคะมัวแต่กลัวมัวแต่กลัวหมอแปลก กลัวว่าหมอแปลกโดน Darkhold ครอบงำเราเคยเห็นมาก่อน เขายังไม่เคยเห็นแม่นะคะว่า เวลาแม่โดนครอบงำเป็นยังไงนะคะ คุณภูพิงบอกรีดไม่น่าบอกวานด้าเลยว่าแบ็คโบมีพลังตะโกนจริงค่ะ ไม่ควรนะคะ เพราะแม่แม่เราเนี่ย เธอสามารถ rewrite reality เนี่ย แล้วชอบความคิดสร้างสรรค์ของแม่มาก ใช่ไหมอย่างพี่มันม่วงเองเนี่ย ตอนที่มี reality stone นะแหมทำเป็นหลอกให้คนทำเป็นสละชีวิตแล้วก็ปืนเป็นเป็นอะไรเป็น bubble เขาเรียกว่าอะไรวะ ฟองสบู่ มันม่วงไม่มีอารมณ์ขันนะ แต่ของแม่ค่ะ แม่มีอารมณ์หลอนค่ะ ถ้าแม่ rewrite reality ได้นี่คือโคตรหลอนนะคะ มีคนถาม woke ไหมครับนะคะ ผู้ชายไปไว ไม่ค่อย woke นะคะ อันนี้พี่ออมคิดว่าเป็นความแบบความแค้นส่วนตัวมากกว่าเรื่องที่แบบ ให้ผู้ชายตาย woke ไม่ woke พี่ออมมองว่าถ้าเขาไม่ค่อยเป็นลูกรักเท่าไหร่เนี่ย อย่าง Inhuman เนี่ยก็จะแบะเลยนะคะ ส่วนถ้าเป็น จักรวาลอื่นนะคะ เป็นอูด้งใช่ไหมโดนรีดยังไม่พอเป็นไงล่ะรีดรีดโดนรีดแล้วก็ป๊อปออกมาเลยนะคะ ส่วน professor นะคะอ่า professor ไม่ต้องพูดถึงนะคะ โดนปู้ยี่ปู้ยำมาทุก universe อ่าจะเรื่องไหนๆนี่รู้สึกว่าครบสามแล้วใช่ไหม trifecta นะคะตาย ตายสามรอบนะคะ แล้วอย่างผู้หญิงเองอ่ะ ผู้หญิงก็ไม่ได้ตายดีเท่าไหร่นะคะ คาเทอร์นี่ก็คาที่เลยนะคะ <laughs> ส่วนส่วนกัปตันมาเวลจะเห็นว่าหน้ากากแบบหายไปใช่ไหมสู้สู้บ่ได้เลยนะคะ ฉลองชัยบอกว่าเห็นแสงแดงๆหายตัวไปได้เป็นไปได้นะคะ นางยังมีเวลาไปจัดการกับดาร์คโฮได้เลยใช่ไหม ในแง่มุมของ สาย สายแม่มดแล้วไม่ใช่สายเวท เพราะว่าในหนังเองเนี่ย มีการแบ่งชนชั้นเล็กน้อยไม่รู้ว่าใครได้ sense หรือเปล่านะคะเขาแบ่งชนชั้นเขาบอกพลังพวกเนี้ยเป็นพลัง witch witchcraft นะคะ มันไม่ใช่ sorcerer มันไม่ใช่จอมเวท มันเหมือนบอกได้ชัดว่ามีสองสายใช่ไหม เพราะว่าเนาะพวก sorcerer เนี่ยเขาต้องศึกษาศึกษาอะไร ศึกษา mystic art ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยววัน วันธรรมดานะคะ พี่ออมจะไปดูอีกรอบจะไปดูภาคไทยจะไปเก็บเก็บรายละเอียดนะคะ คือพูดเหมือนกับว่าเรามี mystic art เหมือนขั้นสูง เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไร สายเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูรอดูในซีรีส์ Agatha House of Harkness นะคะ มาชนกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เอาอีมิงกลับมาอีกนะคะ <laughs> Thank you คุณมันโถนะคะ บอกว่า no more mutant นะคะ เก็บไว้นะ no more mutant ต้องเก็บไว้ คือพี่ออมอยากให้ทุกสายอ่ะ คืออย่างของหมอแปลกเองเนี่ยเขาก็บอกแล้วใช่ไหมเป็น mystic art แล้วคลีอานะคะชาลิสเตอรอนที่มาเนี่ยเขาก็ศึกษา mystic art เช่นกัน จะจะเห็นไหมเหมือนกับเขาจบปริญญาโทมานะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเขา เรียนอยู่ราชภัฏหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคำเขาดูใช้พี่ออมรู้สึกว่ามันน่าจะมีปม มีประเด็นกันนะคะ เอามาเอามาฟาดกันไหนดูซิ หมอยังสู้ไม่ได้นะคะ จีนเกรที่จะสู้ได้หรือเปล่า ให้เกิดก่อนนะ ให้จีนเกรเกิดก่อนนะคะ ยังไงแม่ก็ต้อง warp ไปเจอ New Mutant นะคะบางคนรอแมจิกใช่ไหม คิดถึงแมจิกเหมือนกัน แต่ฟ็อกซ์เนี่ย คือถ้าจะมาเป็น cameo นะพี่ออมว่าเก็บไว้ก็ได้นะ เพราะถ้าเอามาเนี่ย อาจจะโดนหนักนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเนื้อเรื่องด้วยแหละว่าเป็นยังไง ของหมอแปลกเองเนี่ยเขาเน้นไปโซนสยองขวัญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี Trope เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆในหนังสยองขวัญก็คือเอาดารารับเชิญ หรือดาราที่คนคิดว่าจะเป็นพระเอกนางเอก แล้วก็จัดการตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือ cameo เด็ดๆก็เอามาเชือดนะคะ นึกถึงปารีสฮิลตันอะไรอย่างเงี้ยที่เล่น House of Wax หรือดาราหลายๆคนก็ชอบมาถูกเชือดในในหนังสยองขวัญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะชวนมา ดูด้วยนะว่าเป็นหนังแนวอะไรนะคะ มาหนังสยองขวัญนี่ แม่ฟาดแหลกค่ะ นึกถึงสครีมโดนเชือดตั้งแต่องค์แรกนะคะ yes ดูแบรี่มอร์นะคะ คุณบูแอนไบรท์จอมเวทไล่ระดับเข้ามหาลัยวันด้าคือสอบเทียบเหรอคะ น่าสงสารอ้าวแต่เป็นไงเดี๋ยวนี้ คนสอบเทียบเนี่ย คนไม่จบปริญญาไม่ต้องฮารุฮารานะคะ ก็สามารถยิ่งใหญ่ได้ใช่ไหมแต่ส่วนวานด้าค่ะ แม่จะสามารถล้างจักรวาลได้นะคะ <laughs> ไม่ต้องมีปริญญานะคะ รักกับวิชั่นนะคะ ใจได้ปริญญาไปเรียบร้อยแล้ว คุณโอลิเวอร์บอกว่า อีเวนต์ต่อไป Secret War น่าจะชัวร์แล้วครับ No More น่าจะอีกนานโขอยู่ อาจจะได้อีกสิบปีนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ลูกพี่อมคงจะจบปริญญาสองใบเอ๊ะ <laughs> คง No More Mutant นะ เพราะ Secret War น่าจะมาก่อน เพราะในเรื่องนี้เองเขาก็พูดถึง Incursion ใช่ไหม Incursion ก็คือการที่ universe สองอันแมวกัดกันนะคะข้างนอก universe สองอันจะมาชนกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ของสองจักรวาลมาสู้กันก็ก็ใหญ่เหมือนกันนะ คือถ้าใหญ่ยักษ์อ่ะมันมีแบบมันมีการจ่อคิวของ เอ็ม ซี ยู ของตัวเองอยู่ใช่ไหมแล้วน่ะ No More Mutant นี่คือจริงๆแทบไม่ได้อยู่ในคิวเลยเนาะเพราะของเล่นเพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่ปีมาใช่ไหมล่ะ ก็คงดูไปอะนะคะ หวังว่าจะไม่จืด เพราะพี่ออมคิดว่าหนัง เอ็ม ซี ยู เนี่ยอยู่นานแล้ว bandwidth คนเริ่มจะต่ำแล้ว ถามว่าคนก็ยังดูอยู่ไหมก็ยังดูอยู่ แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้ชู เหมือนกับที่เคยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะยั่งยืนอยู่นานๆนะคะ คือเรื่องนี้พี่ออมยังชูให้ได้อยู่ เพราะว่า เพราะว่าคุณแม่ค่ะ แต่ถ้าจะเอาแม่กลับมาอีกก็เดี๋ยวพี่ออมก็จะมาตามอวยต่อนะคะ อยากเห็นเควกเหรอคะ ดีแล้วไม่เอามา ถ้าเอามาเนี่ยนะ โดนบี้หมดค่ะ ทอมครูซมาบี้หมด ทอมครูซบอกฉันไม่มาหรอก ถ้ามาตายเนี่ยนะ คุณภูพิงบอกว่า the leftover hero on earth มา มีสาม bug power นะคะ พลังแมลง สอง Archer เหรอคะ Multiple Soul Man ใครอะ Boat Fixing Partner คนซ่อมเรือ <laughs> ฮีโร่ซ่อมเรือ Street Level Defender จริงด้วยนะคะ Two Gamma Giant นะคะ ฮักเหรอ สองฮักนะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะ ช่วงโบนัส รายงานตัวกันหน่อยนะคะ คุณผู้พิงบอกมาที่โซแมนมูนไนท์เหรอคะ thank you นะคะ ถ้าพี่ออมตกหล่นแชทไปใครไปนะคะ ขออภัยนะคะ คือถ้าพี่ออมไม่เห็นในตอนเนี้ย ในตอนที่พี่ออมไปตัดต่อลงลงใน YouTube อ่ะ พี่ออมจะเห็นแชทอีกทีหนึ่งนะคะ เลมอนหวานก็มา คุณควีนเมดูซ่าบอกอยู่ครับ เอ็นชื่อแบบนี้ต้องถามว่าดูหวานด้าแล้วแซบหรือเปล่า อยากดูอีกรอบมากเลย เมื่อวานก็นึกอยู่ว่าแบบตอนสามทุ่มครึ่งว่าจะไปดีไหมวะ ขี้เกียจขับรถนะคะ แต่กะว่ากลัววันศุกร์กลัวคนจะเยอะ คิดว่ารอไปดูวันธรรมดาดีกว่า อยากไปฟังแม่กระซิบแบบว่าข้างๆหู แต่แม่เซ็กซี่มากเลยว่ะ มองหน้าแม่กระซิบนะคะ ดูแม่สิ โอ้โห แม่ปราณีแล้วนะ แม่ส่งสับปีหลาดไปนี่คือแม่ปราณีนะคะ ถ้าอยากอยากให้แม่ไปเองนะคะ แล้วชอบมากเลยที่ตัวของชาเวสนะคะ ออกมาเนี่ยหลบแม่แล้วหลบแม่อีกกรีดแล้วกรีดอีกนะคะ กรีดแตกเจอแม่จิกหัวค่ะ คือแบบว่า ผมผมกระจายนะคะ อยากเห็นจีน่ากับวันด้าไหมยังไม่อยากเห็น วันด้าเจอใครนะ คือตอนนี้ความเชื่อมโยงของหนังเองบางบางทีมันก็รู้สึกว่าเหมือนต่างคนต่างทำแล้วก็มาหาทางคิดโยงกันแบบหลวมๆนะคะ คืออยากให้ให้มีผลกระทบไปสู่เรื่องอื่นบ้าง เหมือนกับเป็นที่ขนานนามอย่างน้อยเนี่ย คือแบบให้คนพูดกันไปทั่วว่า โอ้โห วานด้าอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คนก็อาจจะรู้แค่ว่าวานด้าร้าย ก็อาจจะเป็นปมก็ได้มั้งว่า คือถ้าใครมาสาย X-Men มันจะเอา X-Men มาป่าวะคนถึงแบบเกลียดกลัวอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่รู้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ทั้ง เก้าร้อย คนนะคะ ขอบคุณคุณมันโถนะคะ แล้วก็คุณไมค์นะคะ ที่โดเนทมานะคะ I love you คุณภูพิงนะคะ ที่คอยส่งดาวมาให้เรื่อยๆ คุณสายฟ้านะคะ ที่ยังอยู่น่ารักมาก I love you ค่ะ bye later gator.